ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิว EVO คูณกับจี้เครื่องรางใหม่ล่าสุด เรืออวกาศของโดนก๊อปปี้ ซึ่งเรืออวกาศของโดนก๊อปปี้ชั้นปิดไป 5,150 ก็ถือว่าปิดมาในราคาที่ค่อนข้างดีนะ เรามาดูความสามารถของจี้เครื่องรางกันก่อนเธอ ความสามารถเนี่ยเมื่อฝั่งตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์กก็จะมีโอกาส 45% ก่อสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มไม่แสดงผลเติบโตทีละ 5% เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส 65% เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 248 และล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณในพื้นที่ที่ตก เป็นความสามารถของล็อกเมืองคูณ ซึ่งมันช่วยทำให้เมืองของเราอะแพงค่อนข้างเร็วเลยนะ ฉันตามหาจี้เครื่องรางชิ้นนี้ เอามาเล่นกับน้องคูณเลยเธอ มาดูความสามารถของน้องคูณกันบ้างดีกว่า ฮารายองระดับตำนาน ปาดน้ำตาแล้ว น้องคูณตัวฟรี ได้ความสามารถ เธอเท่ากับเวอร์ชั่นตำนานเลยอ่ะเรามาดูความสามารถของน้องคูณกันดีกว่า เมื่อทอยเต๋าก็จะมีโอกาส 70% เลือกทอยหน้าหลังในตอนนี้เมื่อเราเดินผ่านฝั่งตรงข้าม มันก็จะผลักฝั่งตรงข้ามไปยังพื้นที่ของเราแบบสุ่มนะ ส่วน skill ที่2นี่แหละ ที่ทำให้ฮารายองปาดน้ำตา เมื่อเรา ตกพื้นที่ใดก็ตามที่มีสิ่งก่อสร้าง มันก็จะมีโอกาส 50% ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนกับพายุทรายกับฝั่งตรงข้ามแบบสุ่ม เธอเห็นปะ เปอร์เซ็นต์ 50% เลยนะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์นี้เป็นของฮารายองระดับตำนาน และเมื่อฝั่งตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของเรา มันก็จะมีโอกาส 60% กักขังฟองสบู่ แต่ฉันเสียดายน้องคูณ อย่างหนึ่ง ตรงทรงผม คือทรงผมน้องคูณน่ะมันเรียบแป้เกินไปอ่ะ มันควรจะเป็นแบบตอนที่อยู่หน้าปกกับเธอ ถ้าทรงผมเป็นแบบนั้นนะ น้องคูณจะดีมาก แต่เธอดูทรงผมมันเรียบแป้เกินไปจริงๆอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเธอให้อภัยได้ มาดูจี้เครื่องรางอื่นๆนะ จี้เครื่องรางอื่นๆก็จะมีหมวกอาร์คชิล บัตรเชิญกระต่ายอ่ะถือว่าเป็นการรีวิว2จี้ไปเลย ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นแปนคีมุน เกมแรกก็มาเจอกับดิลิสีเลือดนะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกมนี้ชิวๆเธอ มาดูความสามารถของจี้เครื่องรางกันนะว่า ล็อกเมืองคูณเนี่ยมันจะแสดงผลได้ดีไหม คือเอาจริงๆนะล็อกเมืองคูณน่ะ มันช่วยทำให้เมืองแพงเร็วมากๆเลยนะ และแพงทุกเมืองเธอ เพราะว่าเมื่อเราตกเมืองหนึ่งแล้วความสามารถมันแสดงผล มันแสดงผลทุกเมืองเลย แต่เพียงแค่ว่ามันจะล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณเมืองเดียว เขาจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายความสามารถได้ ในกรณีที่เขามีขโมยค่าผ่านทางนะ พวกแป้นสายลับอะไรพวกนี้มันจะไม่สามารถย้ายได้ จี้เครื่องรางของลิลิตก็จะมีตุ๊กตากักขัง แกนแม่เหล็กกับหัวบัตรวาร์ป ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นหมวกใบพัด ซึ่งนั่นไม่ได้เป็นปัญหากับเราเลย เดี๋ยวฉันจะทอยสองให้ดู ทอยเตะน้องเขาได้ไหมโชว์ความสามารถของน้องคูณ เธอน้องคูณน่ะเสียดายทรงผมอย่างเดียวเลยอะ ทรงผมน้องมันเรียบแป้เกินไปเอาจริงๆ ติ๊กเบาๆทอยสอง ส่วนเรื่องท่าทอย เรื่องโมเดล เรื่องความสามารถคือดีเลยนะ นี่เห็นไหมโซ่ตวนพายุทรายเธอ ขอเคลื่อนย้ายมาแลนด์มาร์คให้มันว้ายการป้องกันไม่แสดงผลเหรอ โดนเรียกไปปรับทัศนคติ อุตส่าห์จะโชว์ความสามารถน้องคูณ ทำไม ลิลิตเธอมาดับมั่นน้องคูณทำไม แต่ไม่เป็นไร อีกครั้งหนึ่ง เธอ โอเค รอบนี้แสดงผล นึกว่าจะโดนแบบรอบก่อน ขังฟองพร้อมผนึกมาเบิ้ล ไม่รอดตัดการ์ด40ด้วยเหรอ อุ้ย น้องคูณถือว่าได้นะเธอ เกมนี้ก็มาเจอกับลาเซลนะ ใครได้เล่นคนแรก เขา ถ้าเขาเล่นเป็น สร้างสามหลัง ไม่สร้างแลนด์มาร์ค เขามีโอกาส one turn นะ แต่ถ้าเขาสร้างแลนด์มาร์ค มาดูความสามารถโดรนของเรา เปอร์เซ็นต์โดรนของความสามารถเรืออวกาศของโดรนก๊อปปี้เนี่ย มันเริ่มต้นที่ 45% ไม่แสดงผลเติบโตทีละ 5% ตอนนี้เติบโตไปแล้วนะ ต้องหวังพึ่งให้แสดงผลรายแรกอะ ไม่อย่างนั้นเราแพ้เธอ แสดงผลไหมเนี่ย กลัวเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไม่แสดงผล จะแพ้รายแรกเอานะ ขอได้ไหม อย่างน้อยๆ แสดงผลลายแรกให้หน่อย
มาร์ค
แสดงผลนะ แต่ไปแสดงผลลายสี่ ซึ่งมันไม่มีผลในการป้องกันเลย ครั้งเนี้ยขอละไหว้แสดงผลลายแรก
สร้างแลนด์มาร์ค
แสดงไหม ไม่แสดง แพ้แล้วเธอ
มาร์ค
คือถ้ามันมาแสดงผลลายแรกเราจะรอดนะ เพราะว่าเขาไม่สามารถป้ายสีได้ เรายังติดโล่เทิร์นแรกอยู่ โอเคมีโอกาสละ ต้องรีบโจมตีเลย 10 12 ไปเลย ถ้า 7 แล้วเราโซ่ตวนพายุทรายมา
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาป้ายสีแน่ อธิษฐานในใจ
ตาฉันแล้ว
เตะเขาได้ไหมเธอให้จบ ให้มันจบที่บ้านยาง แต่ขออย่างละกัน 12 ไปก่อน
10
10 ก็ได้ไม่เป็นไร
ตกพื้นที่พิเศษ
อธิษฐานแปนคีมุน โซ่ตวนพายุทรายไม่แสดงผลกับเมืองก็ได้อะ ลุ้นอีกครั้งหนึ่ง นี่เธอ
แล้ว
ล็อกเมืองคูณแสดงผลนะ แต่โซ่ตวนพายุทรายที่เปอร์เซ็นต์
12 เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ขอมา ตรงนี้เลย
ตกพื้นที่พิเศษ
ผนึกมาเบิ้ล ล็อกเมืองคูณไหม บัตรเชิญเธอ ขอขังฟอง มีโอกาสชนะละ นี้พายุทรายทับไปอีก เมืองไหนดีเธอ ตรงนี้ละกันน่าจะแพงกว่าไหม เขาไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วนะ แต่ประมาทไม่ได้นะ 10 ไม่มีมาเบิลโอเค
ตาฉันแล้ว
รอดเธอ เราก็ทอย 12 ไปเลย เตะไปเลยยังไงเขาขิดแน่ สร้าง 3
ตาฉันแล้ว
ทอยอะไรก็ได้เธอ 2 4 ได้หมดเลย ลุ้นแค่ความสามารถเท่านั้น น้องเขาโกรธแล้วอะนี่เธอเห็นปะ เมืองเราอะมันแพงค่อนข้างเร็วเลยนะ แล้วแพงทุกเมืองด้วย เหมาะกับการที่จะเอาไปเล่นกับสายล้มเลย เกมนี้ก็มาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ตัวท็อป
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ตัวตึง ไนกี้ทอยคนแรก น้องคูณจะรอดไหมเนี่ย เป็นความสามารถโซ่ตวนพายุทราย ทอยคนแรก
12
ไนกี้ หูมีบัตรเชิญกุหลาบ
ตกพื้นที่พิเศษ
ซึ่งถ้าฉันพลาดโดนเอฟเฟกต์ขิดเธอ
ตาฉัน
ขอทอย2ก่อน
2
อธิษฐานในใจ
ตาฉันแล้ว Double 2เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ผ่านรอบขอการ์ดร้อย
ดวง
ได้การ์ดนางฟ้าเหรอ
ตกพื้นที่พิเศษ
เราจะซื้อป้องกันพื้นที่ละกัน เธอคิดว่าเราจะปลอดภัยแค่ไหน
แลนด์มาร์ค
ขอสร้างแลนด์มาร์กก่อน หวีโดนเขาผุดอีกอะ ดาบแรกไม่แสดงผลใช่ไหมใช่โอเคโอกาสรอดมาละ ต่อให้เขาทอย10ฉันเชื่อมั่นในป้องกันพื้นที่ที่เลือกมา
ตกพื้นที่พิเศษ
สิ่งที่เราต้องทำนะต้องรอดให้ได้
ตาฉันแล้ว
โอเคเธอจังหวะเนี้ย ดาบเขาไม่ติด ถึงเวลาแก้แค้น
Double
โซ่ตวนพายุทรายมาเลยเมืองเราแพงนะเธอเห็นป่ะ
ตาฉันแล้ว
ล็อกเมืองคูณน่ะ มันช่วยทำให้เมืองแพงเร็วจริงๆถ้ามันแสดงผล การป้องกันหมดถ้าเราสร้าง3ได้ความสามารถเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปเมืองคูณ80เลยเธอ แล้วใส่กับพวกเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2นะ เมืองจะยิ่งแพงเร็วแบบจุกๆขอทอยเบิ้ล
Double 12เลือกเมืองที่ต้องการได้
มาที่ พื้นที่พิเศษละกันผ่านรอบขอการ์ดร้อย การ์ดนางฟ้าไม่มั่นใจเธอ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตกพื้นที่พิเศษ
เผื่อเขามีแบบตัดการ์ดไง เราโดนตัดขึ้นมาขิดเลยนะ ไนกี้ดาบแรกไม่ติดนี่คือ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ยอดนักลงทุน
ไนกี้อีกละ รอบนี้เราจะดวงดีไหม
มาดูกันว่าใคร เย่ได้เล่นเป็นคนแรกขอเล่นเลย
เธอทอยคนแรกเหมือนเดิม ถ้ารอบเนี้ยไนกี้ดาบแสดงผลนะหูมีในประเทศ เป็นปัญหากับเราอีกนะ
12
พายุทรายมันเป็นการเคลื่อนย้ายเธอ เราจะโจมตีเขาค่อนข้างยาก
ฉันแล้ว
สร้าง3 ลุ้นโล่2ชั้นก่อน
2 สร้างแลนด์มาร์ค
เคลื่อนย้ายไปละกันอะจังหวะนี้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ทอยเบิ้ลเธอ ฉันว่า
12เลือกเมืองที่ต้องการได้
ฉันควรมาที่
เสี่ยงดวง
อ่ะเก็บมาก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
ซื้อป้องกันพื้นที่เพื่อความอยู่รอด ไม่เธอไม่ ดาบเขาแสดงผลไหมแสดงเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เกมนี้ฉันคิดว่ารอดยากนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ต้องหวังพึ่งป้องกันพื้นที่อ่ะ
สร้างแลนด์
แต่การโจมตีของเราก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะอยู่นะ
มาร์ค
มีเตะ มีบัตรเชิญ มีพายุทราย มีโซ่ตวน
10
แต่คีมุนก็กัน
ดวง
เราได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เขาจะซื้อป้องกันพื้นที่ไหม
พื้นที่พิเศษ
ต้อง
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูจังหวะด้วยเธอ
ตกพื้นที่พิเศษ
หูเคลื่อนย้ายหนีไปที่ดาบเหรอ ดักเราทุกทางเลยนะ เขาไม่ให้เราทอยสอง ถ้าฉันจะตามไปเตะ ต้องเดินไกลอีก เมืองเขา
ฉันแล้ว
ต้องดูก่อน แพงไหม หูเธอเมืองเขาก็แพงนะ ทอย2 12ไม่ได้ ขอทอย10แบบเบิ้ล
10
ไม่เบิ้ลอีกแพ้ละ รู้ชะตากรรมเลย ดาบปุ๊บปั๊บ เอาดาบไม่แสดงผลแต่เขาสามารถกลับมาที่ดาบได้อยู่
ดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เธอ เราจะรอดจากจังหวะนี้ไหม แต่ถือว่าโอเค เขาไม่มีบัตรเชิญ ฉันว่าเราน่าจะพอ
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
รอดได้ถ้าไม่โดนขังกง
พื้นที่พิเศษ
อย่าเคลื่อนย้ายนะขอร้องอย่า
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหเธอ คือเขาไม่มีบัตรเชิญน่ะ เรายังพอรอดอยู่ แต่การขังกงเนี่ย ปัญหา มันคือปัญหาเลย เขาวางหลุมดำดักเราไว้ทุกทางอยู่นะ
ตาฉันแล้ว
ทอย12ไม่ได้ ทอย2ไม่ได้ เมืองแพงเธอแพง ทำเป็นเล่น 10แบบเบิ้ลไม่กดขี้คู่
10
กันคีมุนไม่แสดงผลเลยอ่ะ
เสี่ยงดวง
เราโดนดักทุกทางเลยนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
ทอยหน้าหลังของเราก็ไม่แสดงผลอีก หูโดนขังกง เขามีตัดการ์ดไหม อ่ะไม่มีเธอพอได้จังหวะหนึ่ง
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ยังพอรอดอยู่ ต่อให้โดนดิชาร์จตอนนี้คือไม่มีผลละ เพราะว่าการป้องกันของเราหมด หาจังหวะให้ได้อ่ะเธอ เขาจะลงที่ดาบไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้ายืนอยู่บนพื้นที่ฉันก็สู้ไนกี้ค่อนข้างยากนะ เขาไม่ลงที่ดาบเธอ
ตาฉันแล้ว
12 ไม่ได้ 12 หน้าละกัน เสี่ยงไปเลย โซ่ตวน
12
พายุทราย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
เธอได้อยู่
ตาฉันแล้ว
บัตรเชิญไม่แสดงผลเหรอ ขอติ๊กเบาๆทอย2
Double
ครั้งเนี้ยถ้าโซ่ตวนพายุทรายติด วัดใจดีไหม วัดใจไปเลยเธอ
หยุดพักก่อนนะ
คืออย่างน้อยๆก็แต่เขาก็ล้างได้อยู่ดีอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย
Double 2
เธอเห็นไหมล่ะ มันไม่ใช่ปัญหาเลย เขาล้างหนีไปแล้ว
ตกพื้นที่
สู้ยากจริงนะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
สู้ยากเธอ มันสู้ยากอะเขาไปรีชาร์จมาอีก เอฟเฟกต์ของเราแทบไม่มีผลอะไรกับเขาเลย ต้องใช้การ์ดปะ คือเมืองของเราอะแพงนะ แต่ว่ามันเจาะยากเธอ
ตกพื้นที่พิเศษ
มันเจาะไนกี้ยากอะ ปัญหาคือเขามีในประเทศด้วยแหละ มันทำให้เราเล่นยาก แถมเป็นแผนที่นี้อีกสามารถรีชาร์จได้ ใช้ไปยังไงก็ไม่มีผล
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ผนึกมาเบิลอะใช้การ์ดไปเลย
ใช้การ์ดป้องกัน
อย่าได้แคร์เธอ
6
ยืนอยู่บนพื้นที่อีก 12 เตะไปก่อน
Double 12เสี่ยงดวง
มันยากนะเธอ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เนี่ยเธอเห็นปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปตรงตำแหน่งที่เราโจมตีเขาได้ง่ายๆแล้วกัน ทอย2
Double 2
เดี๋ยวเขาก็ดีชาร์จอะ
ที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
12ถอยหลังได้ไหม ได้
12เลือกเมืองที่ต้องการได้
ถ้าฉันจะลองมา recharge เธอคิดว่าจะได้ไหม ถ้าโดนเอฟเฟกต์
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ 9
เอาเธอ เอา
เสี่ยงดวง
ขอขังฟอง ขอขังฟอง เยี่ยม มันต้องแบบนี้
ตาฉันแล้ว
ต้องอาศัยจังหวะที่เขาพลาดเอง
2 ตกพื้นที่พิเศษ
มาเธอ
ตาฉันแล้ว
กดคู่ติ๊กเบาๆ2 4นะ
8
แต่โชคดีที่ว่าเป็นเมืองเรา โอ้โหความสามารถไม่แสดงผล
ตาฉันแล้ว
แพงนะเธอ เมืองเราแพงนะ12เตะ เขาไม่มีการป้องกันละจังหวะเนี้ย
เสี่ยง
คือมันต้อง รอจังหวะจริงๆอ่ะ
เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
overcharge เลย ขอ recharge ก่อน
ตาฉันแล้ว
70% recharge นี่เรา recharge ไม่ได้เลยเหรอ
4
buff ก็ไม่มีแล้วนะ โอเคเรียบร้อย ขอพายุทราย ไปเมืองที่แพงตรงนู้นเลยเธอ เอาให้ขิดไปเลย
สุดยอด
เชิญมา คือฉันรอจังหวะนี้มานานแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันสุดยอด
ดีนะที่เรายื้อชีวิตรอด รอจังหวะไนกี้พลาดได้ ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวน้องคูณและเรืออวกาศของโดนก๊อปปี้ น้องคูณเนี่ยถ้าใคร login ช่วงนี้น่าจะมีกันทุกคนนะ ก็สามารถตามหาเรืออวกาศของโดนก๊อปปี้มาเล่นกับน้องคูณได้ เรืออวกาศโดนก๊อปปี้มันก็เอาไปเล่นได้กับหลายตัวเหมือนกันนะ ฉันมองว่ามันก็คุ้มค่าที่จะตามหาอยู่ คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ